แม่ค้าลาวน่ะ คันจะเว้าภาษาไทยปานนั้น เจ้าก็ไปอยู่ไทยซะ ไปขายอยู่ไทยซะ บ่ต้องขายอยู่ลาวนี่ สิบอกให้แจ้งเด้อ เวลาขายเครื่องขายของอะนะ แม่ค้าบางคน พ่อค้าบางคนนี่เว้าภาษาไทยบ่เก่ง เว้าภาษาไทยบ่เป็นจั่งใด พยายามเฮียนเว้า นะคะ นะจ๊ะ อยู่หั่น เวลาขายเครื่องขายของก็เว้าก็ เออ เว้าเป็นภาษาไทย เว้าเงินก็เว้าเป็นเงินบาท ถามราคาก็อินบ็อกซ์เด้อ อยู่ตลอด โอ้ ช่างสุดลูกแม่ค้า พ่อค้าแม่ค้าสูนะ เออ ข้อยขายเครื่องขายของนี่ ได้บ้านได้รถว่าซั่น ได้บ้านพ่อบ่ติ ได้ทั้งบ้านนะ ถามดี ภาษาลาวนี่ ถ้าเป็นบ้านนี่มีหลายๆ เฮือนหลายๆ หลังนะ เขาเอิ้นว่าเป็นบ้าน แต่ว่าแม่ค้าพ่อค้าบางคนนี่ เฮือนหลังเดียวเอิ้นเป็นบ้านเลย อันนั้นเป็นภาษาพ่อ ภาษาพ่อภาษาแม่ทั้งนั้นพุ้น
ครับ News Today นะครับ คลิปนี้แอดก็มีผลงานของหนุ่มลาวนะครับ แต่คราวนี้นะครับไม่ได้ ไม่ได้เข้ามาแซะนะครับ คนไทยหรือว่าประเทศไทยของเราโดยตรงนะครับ แต่ว่าก็ไปมีปัญหานะครับกับชาวบ้านนะครับ เพียงเพื่อ อ่า เพียงเพราะว่าไม่ตรงตามอุดมคติของตัวเองนะครับ แค่พ่อค้าแม่ค้านะครับที่ขายของนะครับ พูดภาษาไทยนะครับ อันนี้ก็เข้าใจได้ว่านะครับ อ่า ค่านิยมนะครับคงฝังรากลึกเข้าไปถึงจิตใจนะครับ จนไม่อาจเปิดนะครับ โลกทัศน์หรือวิสัยทัศน์ของตัวเองนะครับ ในการที่จะยอมรับนะครับ อ่า ความเห็นต่างของใครเลยนะครับ อันนี้แค่ อ่า การพูดเองนะครับ แค่เพียงแค่คำพูดเองได้ยินภาษาไทยได้ยินอะไรผมก็ไม่เข้าใจนะครับ อ่า ถ้าเป็นบ้านเรานะครับ ยิ่งจะดีด้วยซ้ำนะครับ ถ้า อ่า คนในประเทศนะครับ สามารถพูดได้หลายภาษานะครับ นั่นก็คือหมายความว่า อ่า การพัฒนานะครับ ตั้งแต่รากฐานนะครับ ก็คือตั้งแต่ชุมชนนะครับ แสดงว่ามีความ อ่า เจริญก้าวหน้านะครับ ในด้านภาษาละหนึ่งอย่างนะครับ ต่อไปก็จะส่งผลทำให้ อ่า การใช้ชีวิตการประกอบอาชีพนะครับ สามารถ อ่า ให้บริการกับผู้คนที่หลากหลายเชื้อชาติ หลากหลายภาษานะครับ สามารถเลี้ยงปากท้องนะครับ ของผู้คนของชุมชนเองได้นะครับ ถ้า ถ้าเป็นมุมมองของบ้านเราก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับ โดยเขาไม่ได้เล็งเห็นถึงความจำเป็นหรือความสำคัญของ ของคนที่ เขาเรียกว่าใช้ชีวิตอยู่ตรงนั้นคนที่หาเช้ากินค่ำนะครับคนที่ประกอบอาชีพ การค้าการขายนะครับเพราะว่า เขาก็ไม่รู้หรอกว่านะครับในหนึ่งหนึ่งวันนะครับ มันจะมีคนหลากหลาย ประเทศนะครับ หลากหลายวัฒนธรรมเข้ามา จับจ่าย นะครับ ซื้อของนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะ คนคนหนึ่งหรือแม่ค้าสามารถสื่อสารกับผู้ขายผู้ซื้อเนี่ย ได้หลายภาษามันย่อมเป็นสิ่งที่ดีนะครับ คลิปนี้ก็แสดงให้เห็นถึง ความเห็นแก่ตัวนะครับความเห็นแก่ตัวของคนคนเดียวนะครับ ของคนคนเดียวนะครับ เ, เรื่องของ สิทธิขั้นพื้นฐานนะครับของ ผู้คนอันนี้เขาก็ไม่ได้คำนึงถึงนะครับ ก็ ไม่รู้ว่านะครับ ลึกๆแล้วนะครับ การปกครองการใช้ชีวิตของเขานะครับ มันอิงกับระบอบประชาธิปไตยหรือไม่นะครับ อันนี้ก็ทุกท่านก็พิจารณาช่วยกันนะครับ ก็ได้แต่เห็นใจนะครับเห็นใจชาวบ้านเห็นใจผู้คนภายในประเทศนะครับที่ ที่ทำอะไรไม่ถูกอกถูกใจนะครับ ก็จะมี ผู้คนออกมาต่อว่าต่อขานนะครับ แต่กลับกันนะครับ คนเหล่านี้ไม่ได้ช่วยนะครับ ไม่ได้ยื่นมือเข้าไปช่วย นะครับ เอาพูดตรงๆเลยพ่อค้าแม่ขายเขานั่งอยู่ตลาดวันหนึ่งเขาไม่รู้ว่าเขาขายได้เท่าไหร่นะครับ แต่คนเหล่านี้ก็ไม่ได้เข้าไปช่วยเขานะครับไม่ได้ไปช่วยให้ชีวิตเขาดีขึ้นนะครับ เขาช่วยตัวเองนะครับ แต่อยู่ดีๆวันหนึ่งนะครับ โดนคนกลุ่มเหล่านี้นะครับ มาบูลลี่มากล่าวหาแบบนี้นะครับ อ่านั่นก็คือเป็นสังคมของเขานะครับ ที่ เราอยู่ในที่ที่คิดว่าน่าจะ อ่า เจริญกว่านะครับพอได้เห็นแล้วก็รู้สึกหดหู่นะครับ รู้สึกหดหู่ ก็เห็นใจนะครับเพื่อนร่วม มนุษย์ด้วยกันนะครับเพื่อนร่วมโลกด้วยกันนะครับ อันนี้ ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ ที่ แอดหยิบมาฝากนะครับบนความรู้สึกที่ เอาตามตรงก็คือ หดหู่ใจนิดหน่อยนะครับดู จากจังหวะ การพูดจาของแอดเองนะครับ อ่าเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่านี่มันเป็นเรื่องแค่แบบพื้นๆมากเลยนะครับ เรื่องเบสิกมากเลยการใช้ภาษาในการสื่อสารนะครับ ถ้าเป็นเรื่องที่ใหญ่กว่านี้อ่ะเซนซิทีฟต่อความความรู้สึกมากกว่านี้นะมันจะขนาดไหนนะครับสำหรับประเทศเขานะครับ แต่ก็คงไม่อะไรมากมายหรอกนะครับ ก็คงจะมีแค่ผู้ชายคนนี้คนเดียวแหละนะครับ ที่เป็นเดือดเป็นร้อนนะครับ เห็นแล้วอาจจะไม่สบายใจขัดหูขัดตาขัดความรู้สึกแต่พ่อค้าแม่ขายเขาอาจจะไม่ได้มาใส่ใจคนเหล่านี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าอย่างที่พูดไปก่อนหน้านะครับ ก็คือว่าสุดท้ายแล้วก็คนกลุ่มเหล่านี้ก็ไม่มาช่วยอะไรเขาให้ดีขึ้นนะครับ เขาก็อาจจะไม่ได้ไปสนใจได้ไปใส่ใจมากมายนะครับ มันก็จะมีประมาณนี้มาเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ายูทูบเบอร์หรือเพจของคนลาวที่คอยออกมาแซะมาบูลลี่ประเทศไทยนะครับ จริงๆแล้วเขาก็เหมือนจะหายอดวิวหายอดไลค์หายอดคอมเมนต์นะครับ จากจากกระแสดราม่าพวกนี้เพราะว่าคนไทยเข้าไปดูเข้าไปชมเข้าไปเม้นเยอะนะครับ ถ้ามันเป็นประเด็นนะครับดราม่านะครับ เพราะว่าลำพังเขาเองประชากรก็ไม่กี่ล้านคนนะครับ ไม่กี่ล้านคนแล้วคนที่ใช้สื่อโชโซเชียลมันก็ไม่ได้เยอะมากมายนะครับ เพราะฉะนั้นผลงานที่เขาจะขายได้ก็คือหนึ่งต้องเป็นประเด็นดราม่ากับประเทศไทยนะครับกับประเทศไทยจะง่ายที่สุดหนึ่งแหละประชากรไทยเยอะสองคนไทยฟังภาษาลาวรู้เรื่องนะครับ อันนี้ก็เป็นช่องทางหากินของเขานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับแอดก็หยิบมาฝากเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านเช่นเคยที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ